สวัสดีค่ะ นางสาวกวินธิดา มานะแท้ รหัสนักศึกษา 5310062012 HW02 โต๊ะวางโทรศัพท์ ต่อมาเรามาเริ่มทำชิ้นงานกันเลยนะคะ เลือกไปที่ Sketch Front Plane เราสร้างสี่เหลี่ยมรูปเล็กๆขึ้นมาก่อนหนึ่งรูปนะคะ เราจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมที่เราลากมาบางทีอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน หรือมุมฉากหรือมีขนาดไม่เท่ากันของด้านตรงข้ามกันนะคะ เราก็สามารถกำหนดความสัมพันธ์ให้กับมันได้นะคะ เลือกไปที่ Add Relation เราจะให้เส้นนี้กับเส้นนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ เราก็เลือกสองเส้นนี้ค่ะ Equal เพื่อให้มีขนาดเท่ากัน ส่วน Parallel เพื่อให้เส้นสองเส้นขนานกันค่ะ ต่อมา เราก็จะให้เส้นสองเส้นนี้มีขนาดเท่ากันและขนานกันด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเราจะมากำหนดขนาดให้กับชิ้นงานกันนะคะ เลือก Smart Dimension เราจะให้มีความยาวเท่ากับ 100 นะคะ และมีความสูงเท่ากับ 15 นะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ เลือกที่คำสั่ง Line เลือกที่ Center Line ค่ะ ทีนี้เราก็มากำหนดขนาดให้กับ Center Line นะคะ ให้ตรงนี้มีขนาดเท่ากับ 400 กับ 250 นะคะ ทีนี้เราจะมาทำขาของโต๊ะนะคะ ให้เลือกไปที่คำสั่งสปายนี่นะคะ ก็เลือกจุดที่เราจะเริ่มวาดปุ๊บค่ะ เราก็จะสร้างอีกเส้นหนึ่งด้านในนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะแล้วก็ปิดเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มากำหนดความห่างของเส้นนี้2เส้นนะคะ เลือกที่ Smart Dimension Horizontal เราจะให้ชิ้นงานห่างกันเท่ากับ 5 มิลลิเมตรนะคะ ชิ้น trim เส้นนี้ออกนะคะ ให้เลือกไปที่คำสั่ง trim เลือกที่ trim always inside เลือกขอบเขตของการตัดนะคะปึ๊บ แล้วก็เลือกส่วนที่จะตัดนะคะ คือตรงนี้ เลือกคำสั่งลายนะคะ เพื่อสร้าง ชิ้นส่วนด้านบนนะคะ ที่เป็นตัววางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ปึ๊บ เราจะเห็นว่ามันไม่ขนาน เราก็ทำให้มันขนานนะคะ ปึ๊บกดไปที่ add relation ให้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้มีขนาดเท่ากันและขนานกันค่ะ แล้วก็ เราจะให้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้มีขนาดเท่ากันและขนานกันนะคะ ค่ะ ต่อมาก็กำหนดขนาดให้กับมันนะคะ ขนาดเท่ากับ 210 นะคะ แล้วก็จะให้ตรงนี้มีขนาดเท่ากับ 50 นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาทำการทำให้ชิ้นงานชิ้นนี้กับชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ทำการทิมค่ะ ไปที่คำสั่งทิมนะคะ ค่ะ ค่ะ ชิ้นงานตรงนี้จะห่างกันนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ revolve ได้แล้วนะคะ ให้เลือกเป็นคำสั่งที่ Feature ค่ะ กด revolve กด revolve รอบแกนนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาเราทำการ fillet เก็บขอบนะคะ ก็กดไปที่ fillet ค่ะ ให้รัศมีเท่ากับ 10 นะคะ แล้วก็เลือกขอบค่ะ ให้จะ revolve ขอบนี้ค่ะ แล้วก็ขอบนี้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มา revolve fillet ขอบข้างล่างด้วยนะคะ เราจะให้ขอบข้างล่างรัศมีเท่ากับ 5 ค่ะ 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 เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โต๊ะวางโทรศัพท์ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ